ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาพามาชิมร้านอร่อยอร่อยอีกแล้ว ขอบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ร้านโปรดมากๆ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเขาปรับปรุง อยู่ที่ร้านไก่ทองนะจ๊ะ ร้านไก่ทองอยู่ที่เมืองทองแถวเมืองทองเลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันนั้น นี่มาดูเลยว่ามีกับข้าวอะไรบ้าง อันนี้เป็นกุ้ง อันนี้เป็นกุ้งผัดซอส ซอสอะไรนะ ซอสฮ่องกง และอันนี้คือทีเด็ดของร้านเลยอันเนี้ย คือตับทอดกระเทียม แล้วก็หมูสับ ไข่เค็ม แล้วก็หมูสับ หมูสับปลาเค็มอ๋อหมูสับปลาเค็ม มาเดี๋ยวซาจะชิมกุ้งเลยดีกว่า มาชิมกุ้งก่อนนี่ กุ้งเขาจะแบบตัวเด้งดึงดังอ่ะ คือแบบดูสิ หืม ผัดซอสจะออกแบบว่าหวานหวานอร่อยมาก หวานแล้วหอมอ่ะ หืมอร่อยมาก เขาบอกต้องสั่งนะจ๊ะ ต่อมาเป็นทีเด็ดของร้านเลย ถ้ามาแล้วไม่ได้สั่งนี่มาไม่ถึงนะ นี่คือตับกระเทียม เขาตับที่นี่เขาจะแบบทำแบบไม่เหมือนตับ อันนี้คือตับหมูนะ เขาจะทำไม่เหมือนตับหมูอ่ะ คือเขาจะทำเหมือนแบบ เป็นเหมือนตับ ฟัวกราอะไรประมาณเนี้ย คือตับจะนุ่มแล้วก็แบบ กระเทียมที่ผัดอ่ะ คือแบบเนี่ยดูสิเข้มข้นมาก อือหือ ตับนุ่มละลายในปากอ่ะ เธอบอกว่าเลิศมาก เป็นเมนูเด็ดของร้าน เออลืมบอกอีกอย่างค่ะ ร้านนี้จริงๆเขาจะดังไอ้นี่ด้วยราดหน้า ราดหน้าฮ่องกง แต่โซดาไม่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ แต่คนอื่นนะโต๊ะทุกโต๊ะต้องสั่งนะ แต่โซดาเป็นคนไม่ชอบกินแบบไหม้กระทะอ่ะ ก็เลยไม่ได้สั่งดี แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ เพราะว่าเวลาแบบมากับผู้ใหญ่เขาจะสั่งตลอด เลิศอะเมนูนี้เลิศมากๆ ตับเขาอร่อยอะแล้วกินกับกระเทียมแบบ มัน perfect มีก็ เลิศ ต่อมา อันนี้เป็นหมูสับปลาเค็มนะคะ ต้องบอกก่อนโซดาเป็นคนไม่กินปลาเค็มอ่ะ จะชิมให้นิดนึงนะ เพราะโซดาไม่ชอบกินปลาเค็มเลย แต่ว่าคนที่กินบอกว่าอร่อยแล้ว ถ้าใครชอบปลาเค็มสั่งเลย แต่ไม่ชอบปลาเค็มอ่ะ แต่รู้เลยว่าถ้าไม่มีกลิ่นปลาเค็มอ่ะ มันจะอร่อยมาก โอเค ต่อมา อันนี้ให้ดูนี้ก่อน อันนี้เป็นแกงป่าเนื้อนะคะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆ แฟนโซดาบอกว่า เลิศมากต้องสั่งนะจ๊ะ คือแบบแต่โซดาไม่ทานเนื้อก็ไม่ขอชิมนะ แล้วก็ต่อมาอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นไข่ตุ๋นสามสี อลังการไหมใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม มาเดี๋ยวลองมาชิมกัน คือเมื่อก่อนอะตอนที่ก่อนที่ร้านยังไม่ปรับปรุงอะเขาจะมีเมนูแบบว่าเป็นกุ้งนึ่งนึ่งแล้วเออไม่ใช่ปูนึ่งแล้วข้างล่างเป็นแบบว่าเป็นไข่ตุ๋นอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เมนูนั้นไม่มีแล้วแต่ก็ยังเหลือไข่ตุ๋นสามสีมา เลิศมากๆเขาบอก แบบไข่ตุ๋นละลายมากคือแบบ นุ่มละลายเหมือนแบบพวกของญี่ปุ่นเลยอะค่ะแล้วก็เขาก็จะใส่พวกมีไข่เค็มไข่เยี่ยวม้ามีหมูด้วย อืม กินไปแล้วแบบมันแบบมันนัวมากอะเลิศขอบอก เด็ดทีเด็ดเลยใครชอบไข่ตุ๋นแนะนำเลย ร้านนี้เป็นร้านที่โปรดมากๆมากๆเลยนะหนึ่งร้าน โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปหม่ำต่อแล้วกินตับชอบมาก อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่ง ของหวานที่นี่มันจะมีเป็นแบบว่าเหมือน คือ คล้ายๆน้ำแข็งใสอร่อยมากแนะนำว่าต้องสั่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าวันนี้ไม่อิ่มเดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่าสั่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย